เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ แล้ววันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าช่วงที่ผมหายไปมานี้นะครับเจอปัญหารุมเร้ามากๆนะครับผมไม่ใช่ปัญหาชีวิตนะแต่ว่าปัญหาเรื่องอุปกรณ์นี่แหละครับในการทำคลิปของผมนะครับเริ่มมีนู่นนี่พังอยู่เรื่อยนะครับผมก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ หลายอย่างมากๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายทุกคนไปทำไมนะครับทุกคนก็อาจจะไม่อยากรู้อยู่แล้วนะครับคือในตอนนี้เนี่ยผมมาทดสอบนะครับในการอัดเกมนะครับผมพร้อมกับต่อไมค์ที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยคือไมค์ของคอมพิวเตอร์นะครับไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมพากอยู่ในคอมตลอดเวลาในช่วงนี้นะครับและตอนนี้ผมไม่ได้เปิดคอมเลยนะผมอัดในมือถือแล้วก็ต่อไมค์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเสียงไมค์คอนเดนเซอร์คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยที่มาต่อกับมือถือเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับและลืมบอกไปนะครับคือวันนี้เนี่ยผมได้เป็น 15 Pro Max มานั่นเองเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวเต็มอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันอดใจไม่ได้จริงๆนะครับทุกคนคือผมเนี่ยรอมันค่อนข้างหลายวันมากนะครับอยากทำใจจะขาดนะครับผมแล้วก็มีคนทักมาถามด้วยพี่ตอนนี้เนี่ย lucky draw ใหม่มันมานะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะทำมากๆนะแต่ติดเรื่องนั่นแหละครับผมหลายอย่างมากๆนะครับในตอนนี้เนี่ยคือผมปรับกราฟิกแบบสุดแล้วก็อัดทุกอย่างเลยนะไม่รู้ว่ามือถือจะไหวหรือไม่นะครับอันนี้ก็ทดลองเลยและที่สำคัญตอนนี้ผมต่อสายแลนโดยตรงเลยนะครับไม่ใช้ Wi-Fi หรือว่าเน็ตมือถือเลยนะครับต่อสายแลนตรงเข้ามือถือโอ้โหตอนนี้คือ accessory ของผมเยอะมากๆนะครับบอกเลยว่า cast เกมในมือถือก็ได้อะตอนเนี้ย <laughs> เหลือแค่ตัดคลิปนั่นแหละไม่ค่อยคล่องเลยครับในมือถือโอเคก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับคือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นกันมาพอสมควรแล้วนะครับนั่นก็คือ CX-9 ในระดับ mythic นั่นเองคือผมเนี่ยอยากจะได้มากๆในคืนนี้เนี่ยผมก็จะทำการเปิดนะครับผมอาจจะไม่ได้รีวิวหนักขนาดนั้นนะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมตื่นมาผมก็จะเล่นแบบหนักๆเลยนะครับแล้วก็จะไปพากดีๆในคอมนั่นแหละคือมันติดตรงไหนเลยไหมผมอะสามารถเล่นในตอนนี้ได้ครับแต่ว่ามาเจอปัญหาตรงที่ผมเสียบไมค์ไปแล้วเนี่ยไมค์ของผมอะมันมีรูที่เอาไว้เสียบหูฟังใช่ไหมผมก็ต้องเอาหูฟังอะมาเสียบที่ไมค์เพื่อที่จะฟังเสียงเกมอะที่มันไปโผล่ที่ตัวไมค์ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็ได้ยินเสียงตัวเองในตอนนี้ด้วย <laughs> ได้ยินทั้งเสียงเกมได้ยินทั้งเสียงตัวเองนะครับในหูฟังโอ้โหปวดหัวจริงๆมาก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วนะครับผมก็เท่าที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับคือมันเป็นปืนระดับ mythic นะครับที่ต้องอัปเกรดนั่นเองและก็ที่สำคัญเลยนะครับคือมันมี combo สังหารด้วยนะครับสำหรับระดับ mythic นี้นะครับมีถึง 8 combo นะครับและซึ่งปืน CX-9 เนี่ยเป็นปืนใหม่นะครับผมก็ไม่ค่อยจะได้ซ้อมเล่นเลยจริงๆนะสำหรับปืนนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปซักซ้อมก่อนแล้วก็พรุ่งนี้นี่จะจัดหนักเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ CP ผมเนี่ยมีอยู่ 80,876 นะครับโอ้โหจัดเต็มจัดเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเสียเท่าไหร่นะครับในวันนี้ก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วนะครับข้ามแอนิเมชันไปเลยละกันครั้งแรกก็ 25 CP ครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูของกันแบบว่าตอนเปิดแบบนี้เลยนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆแหมผมลุ้นเสียงตัวเองจริงว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอัดในมือถือเนี่ย โอเค 60 CP ต่อครับ โอเค Calling Card ครับแล้วผมจะบอกอย่างนี้ครับว่ามันสามารถเร่งเสียงแบบนี้ได้เลย อย่างเงี้ย <laughs> โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวขอลดหน่อยแล้วกันนะครับโอเคต่อไปก็120นะครับ โอเค ได้กระเป๋าฮะ จริงๆแล้วLucky Draw ที่มาพร้อมกับปืนระดับ mythic เนี่ยคือมันมีของที่น่าสนใจแบบสวยๆเยอะมากๆนะทุกคน 240 ต่อครับ ตอนเปิดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอตอนที่เราไปอัปเกรดเนี่ยมันก็โอ้โหเสียเยอะเหมือนกันนะครับโอเคได้ก็ได้ท่าทางมานะครับผม ประมาณนี้ 390 ต่อฮะ ปึ้ง อะไรอะ Steam Shot ครับ ใช้มาแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย Steam Shot อันเนี้ย690 ต่อครับผม รอบที่เท่าไหร่อะ เช็ดเค ได้มาเฉยว่า โอ้โห ตัวละครผู้หญิงครับผมได้มาแล้วฮะ ขออ่านประวัติของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เก่งกาจความสามารถสูงและเหี้ยมโหด แคสทรอลถูกเลี้ยงดูมาท่ามกลางชุมชนชั้นสูง และเธอเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเขาได้อย่างแยบยลแต่ภายในจิตใจที่เย็นเฉียบของเธอนั้น มองโลกใบนี้เป็นเหมือนเกมที่มีผลรวมเป็นศูนย์ เกมที่เธอหมายมั่นจะเอาชนะให้ได้เสมอ ประวัติก็งงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าได้ตัวละครมาเลยอะแล้วของเหลือ 1 2 3 4 ชิ้นน่ะทุกคน เออว่ะ เฮ้ยมันมาหรือเปล่านะดวง โอ้โห ได้ชามมาเฮ้ยแต่ชามสวยมากทุกคน คือแบบว่าเป็นชามของทวยเทพอะบ้าบอโอเคต่อครับ เริ่มชัดละ โหแล้ว skin ไม่ใส่มาให้ด้วยนะ JK กลายเป็น BY ซะงั้น โอเคก็เป็น skin นี้นะครับเออแล้วต่อไป ต่อไปนี่หนักใจเด้อเรนติแล้วก็ CX-9 อ้าวไป โอ้โหเหมาครับผมทุกคน เฮ้ยแต่มันอยากได้ทุกอย่างเว้ยผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว ผมเก็บ CP มาเพื่อสิ่งนี้เว้ยโอเค ต่อไปก็ 4,600 ครับ ไปเลยแล้วกัน ฟ้าปึ๊บ
My turn.
แต่จริงๆเราก็ ขอเบาหน่อยแล้วกัน แต่จริงๆแล้วเราก็เห็นกันมาบ่อยแล้วนะผมเข้าเกมมาผมก็เห็นแบบเนี้ย มาดูแบบว่าเสริมบารมีนะครับ ว่าจะไปเหมาสักครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตามคาดนะผมทุกคน CX-9 มาเรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่า CX-9 ของเราเนี่ยมันจะอัปเกรดเสียเท่าไหร่อีกนะครับ แต่ ผมมีการ์ดเนี่ยที่มีอยู่ถึง 2,400 ผมอัพไปถึงเลเวล 5 ได้เลยอะแต่ว่าถ้าการ์ดอะนะมันก็แล้วแต่ดวงอะนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าจะซื้อสุ่มการ์ดเนี่ยให้ถึง 1,975 เนี่ยตามที่เขาระบุไว้เพื่อที่ให้ถึง เลเวล 5 เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเสีย CP เท่าไหร่สำหรับการสุ่มการ์ดสามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะที่เป็นคลิปที่ผมเคยรีวิวนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะเปิดให้ดูด้วยนะครับซึ่งผมจะเก็บไว้ใช้ในปืนหน้านั่นเองนะครับไปสักรอบนึงเอ้ยสัก 20 แล้วกันนะครับ 20 ก็มันจะได้การันตีที่เราสามารถเก็บได้ด้วยนะครับซึ่ง ผมคิดว่ารอบนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับเอ้ยแต่ได้ 80 มา 80 มาก็ถือว่าคุ้มนะโอเคเอาสัก 2 รอบด้วยกันนะครับไว้เก็บเปิดในรอบหน้าบ้างนะครับเฮ้ย เดี๋ยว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 อ๋อ20ครับ <laughs> เมื่อกี้ผมก็นึกว่ามันรัวตรงที่80โอเคครับ50นี่เห็นป่ะตอนนี้ก็มี 2,800 แล้วผมก็ไม่เอาแล้วกันนะครับพอละเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับคือเดี๋ยวเราจะมาเช็คก่อนนะครับผมค่อนข้างที่จะช่ำชองแล้วแหละเรื่องของปืนระดับ mythic เนี่ยว่า แต่ละ เสียงมันหลอนว่ะ เฮ้ยกดโดนไม่ได้เลย คือถ้าเป็นเลเวลแรกเนี่ยมันก็จะเป็นชุดของแต่งหรือว่า skin ของแต่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นเลเวล2เดี๋ยวอันนี้มีอะไรเสริมบ้าง นี่ไม่แน่ใจจริงๆเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ อ๋อเหมือนจะเป็นโอ้ผมหนวกหูอ่ะ <laughs> ขอไหลมาก่อนแล้วกัน โอ้โหพูดเยอะซะด้วยนะ skin นี้ โอเคก็ถ้าเป็นเลเวล2นะครับก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนนะครับผม ท่าทางหรือว่า combo สังหารของเรานะครับก็ตอนนี้มันมี combo สังหารที่อัปเกรดได้ถึงตอน4 combo สังหารนะครับผมก็ เปลี่ยนก็ไม่ได้เยอะนะ4หรือ6น่าจะ4นะครับโอเค4 combo สังหารแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่ง charm นั่นเองโอเคเลเวล3นะครับผมก็ได้เป็นเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นองค์ประกอบของตัวปืนนะที่เพิ่มเอฟเฟกต์ตัวปืนให้มากขึ้นนะครับผมและก็มีนี่ครับผมกรอบ First Blood นะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนโอเคเลเวล4นะครับเลเวล4ก็เป็นแสงปากกระบอกปืนนะครับ kill feed นะครับผมเลเวล5อย่างที่ทุกคนรู้นะครับมันมีอัปเกรดเรื่องของ skin ให้สวยขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีการ drop ปืนได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นคำถามนะว่าพี่ drop ปืนได้ยังไงนะครับบางคนมีปืนระดับ mythic ยังไม่รู้เลยว่า drop ปืนยังไงนะครับคือมันต้องอัพมาถึงเลเวล5นั่นเองนะครับผมก็ต้องเสียเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีเปลี่ยน background ของรูปเรานะครับตอนที่เราแบบว่าเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรอบรูป MVP นะครับเป็นกรอบ MVP นั่นเองโอเคผมก็จะใช้ไป 1,975 การ์ดนะครับผมเลเวล5เรียบร้อยฮะโอเคป่ะเดี๋ยวผมขอตัวเซตแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรเสริมบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าเป็นเรื่องของแต่งนะครับนี่เลยเป็นปากกระบอกปืนนะครับรูปลักษณ์เนี่ยขั้นแรกนะครับมันก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้นะครับปากกระบอกปืนนะแล้วก็มันจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับนี่เลยคือเลเวล1ก็ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไหลดูยาวๆครับว่ามีอะไรบ้างลำกล้องปืนนะครับผมโอ้ลำกล้องปืนเยอะเหมือนกันนะลำกล้องปืนนะครับปกติค่าเริ่มต้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนคือปากกระบอกปืนมันยาวขึ้นหรือเปล่าใช่มันยาวขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีไอ้ตัวเอ้ยมันสั้นขึ้น <laughs> มันสั้นขึ้นอะไรมันสั้นลงนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ปากกระบอกปืนปกตินะครับไม่มี skin อะไรแล้วก็อันนี้จะยาวมากขึ้นนะครับมันก็เปลี่ยนไม่เยอะนะครับผมสำหรับผมก็คิดว่าไม่แตกต่างมากเท่าไหร่ต่อไปก็กล้องเล็งไม่มีอะไรนะครับพานท้ายสต็อกก็เดี๋ยวขอดูรูปลักษณ์ปกติเดี๋ยวคือมันไม่มีรูปลักษณ์เดิมให้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น skin นะครับก็จะประมาณนี้มันก็จะมีความแบบห่างกัน มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงทั้งๆที่มันไม่ได้ติดกัน แล้วก็ถ้าเป็นนี่ครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าสวยกว่าหรือไม่นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมมันเพิ่มความดุให้นิดนึงนะครับ อันนี้พูดถึงความสวยล้วนๆเลยนะอันนี้ก็เนี่ยมีความคล้ายกัน มีความคล้ายกัน แตกต่างไม่มากนะครับผมโอเคต่อไปก็เลเซอร์ เลเซอร์มีอันเดียวนะครับ นี่เลเซอร์ปกติก็ประมาณนี้แหละทุกคน นี่แต่เลเซอร์นี้เป็นแบบนี้นะครับ ดูยังไงก็ไม่ออกหรอกว่าเป็นเลเซอร์ โอเคใต้ลำกล้องครับใต้ลำกล้องไม่มีว่ะทุกคน เฮ้ย ไปได้ magazine นะครับ magazine มี 2 อันนะครับ ถ้าไม่ใส่ magazine ก็จะยาวๆแบบนี้ โอเคเดี๋ยวดูหน่อยแล้วกัน โอเค ถ้าไม่ใส่ magazine มันจะเป็นประมาณนี้อ่ะอ๋อใช่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีของแต่งนะ พอมีของแต่งเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ คือมันมีการตัดเหมือนการไล่เบาอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ และอันนี้หูยอันนี้สวยจัดติดไปเลย
Good choice.
<laughs> โอเค เออ อันนี้สวยจริง อันนี้สวยจริง grip หลังครับ grip หลังไม่มีแหละ ของแต่งก็มีแค่นี้เลยนะครับผมทุกคน ต่อไปเลยนะฮะ มันก็เป็นเดี๋ยวผมแต่งไปเลยแล้วกัน ผมก็จะแต่งที่มันมี skin นะครับ ผมไม่เน้น
Windforce augmented.
อะไร ผมเน้นความสวยงามทั้งนั้นเลย โอเค ผมเอาไกลเลย
Good choice.
ยิ่งไกลยิ่งสวยครับ นี่โอ้โหของจริงว่ะ อันนี้สวยกว่า ผมชอบอันนี้ครับ
Windforce augmented.
แล้วก็เลเซอร์
Good choice.
โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ของแต่งก็ประมาณนี้เลย ไม่เน้นใช้งานนะครับผม <laughs> ย้ำก่อนว่าไม่เน้นใช้งาน โอเคลำกล้องปืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดไป 1 เซตที่มีแสงแล้วกัน แล้วก็อีกอันนึงไม่มีแสงนะครับ ส่วนชามก็ประมาณนี้เลยนะครับ ดูไกลก็ไม่เห็น นี่ชามติดมาประมาณนี้เลยนี่ครับ มี 2 อันนะ มีอันนี้อันนึงนะครับใน Lucky Draw นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ตอนอัปเกรดนะครับผม ประมาณเลเวล3นะครับ แล้วก็อันนี้จะได้จาก Lucky Draw นะครับ เอฟเฟกต์สังหารนะครับ นี่ติดไปเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คนะครับว่ามันเป็นยังไง ส่วนต่อไปอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เขาเรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ตัวปืนแล้วกันนะครับ คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์แรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะตอนไปรีวิวจริงๆอ่ะผมจะใส่เอฟเฟกต์สุดไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะให้ทุกคนดูถ้าเป็นเอฟเฟกต์แรกเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะ ให้ทุกคนสังเกตใกล้ๆแล้วกัน มันก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นอัพไปเลเวล2ก็มีแสงที่ เคลื่อนย้ายให้เห็นแบบชัดเจนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแบบเต็ม max ละกันโอเค นี่ครับโหยรวมทุกอย่าง จริงๆ ถ้าพูดถึงความแตกต่างอ่ะ ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ มันก็นิดนึงอะนิดเดียวหรือเปล่าวะทำไมรู้สึกว่าไม่แตกต่างขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ติดตั้งไปก่อน โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่องของ camo แล้วกันนะครับผม นี่เลยถ้าเป็นสีทองนะครับหูยสีทองโคตรสวยอะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีทองของจริงว่ะ ต่อไปสีแพลตินัมแพลตินัมเนี่ยครับผมหูยเรื่องว่ะ เสียงพัดลมมือถือของผมน่าจะเข้าไมค์จัดๆอะโอเค ส่วนอันนี้ อันนี้ก็สวยครับ เอ้ย skin นี้เข้ากับ camo ลายนี้มากๆนะครับสำหรับผมผมชอบเลยนะครับ สวยดี ต่อไปก็เพชรนะครับ เพชรที่ผมว่าเข้าแน่ๆ คือโอ้โห โคตรสวยอะเพชรอะไอ้นี่มันปืน CX-9 จริงปะเนี่ยมันดูคล้ายๆกับโฮเกอร์อยู่นะ โอเคแต่มันสวยจริงครับลาย season ก็ให้ดูบาง season แล้วกันมันใส่ได้แค่2 season เองทุกคนนี่ถ้าเป็นแบบอันนี้เพิ่มความดุนะครับเพราะว่ามีคาร์บอนนะครับผมลายคาร์บอนนะฮะอันนี้อ่ะสวยทุกอันอะ skin นี้มันสวยว่ะทุกคนแต่ลวดลายผมก็ไม่มีนะครับเพราะปืนมันเพิ่งมานะยังไม่ได้เก็บนะครับอ๋อมีสติกเกอร์ด้วยแต่ว่าเห็นได้ยากเพราะฉะนั้นผมยังไม่ติดแล้วกัน โอเคแล้วผมจะเอาอีก loadout หนึ่งนะครับเป็น ปืน CX-9 นั่นแหละแต่ว่าผมเนี่ยจะยังกดผิดอีกแล้วผมเนี่ยจะยังไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับไม่ใส่ charm ไม่ใส่อะไรเลยของแต่งก็จะไม่ใส่นะครับอ๋ออันนี้มีปีกมีอะไรติดด้วยอันนี้ลืมใส่เลยเมื่อกี้อันนี้สวยกว่านะครับอันนี้เป็นปีกสมจริงอันนี้เป็นอ๋ออันนี้ไม่ได้ติดปีกอะไรแต่ว่าอันนี้มีปีกสวยขึ้นครับสวยขึ้นอันนี้เอาเป็นว่าผมไม่ใส่อะไรเลยนี่ไม่ต้องติดอะไรเลยเอาเป็นว่าอันแรกเนี่ยผมจะไม่ใส่อะไรเลยนะครับให้ทุกคนดูของแต่งก็จะไม่ใส่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเดี๋ยวผมจะให้ไปดูเซตแรกก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์ปืนยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับผม ยังไม่ได้ยิงแม้แต่ kill เดียวด้วย หู อัพ นี่ก็เป็นภาพโดยตรงจาก 15 Pro Max ด้วยนะครับแทบจะไม่ค่อยเห็นใครเลยรีวิวกับเกม Call of เนี่ยไม่รู้ทำไมนะครับ
Look out, world.
ผมเนี่ยโอ้ โหตั้งใจที่จะซื้อมาเพื่อรีวิวให้ทุกคนจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าก็เดี๋ยวรอคลิปแล้วกันมาหุยเป้าเล็งครับ
We're just getting started.
โอ้โหนี่แหละครับคือ Call of เนี่ยมันจะมีเรื่อง Pay to Win เนี่ยแค่เจ้าตัวกล้องเล็งแค่นั้นแหละทุกคนส่วนอื่นนี่ผมคิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้คือมันดูโกงจริงครับแต่ถ้าฝีมือไม่เก่งเนี่ยมันก็ใช้ไปก็เท่านั้นแหละครับโอเคก็ตอนที่ไม่เล็งเนี่ยก็จะมีนกน้อยคอยรักนะครับที่บินอยู่ใกล้ๆเราแต่ว่าพอเราซูมเนี่ยก็ไม่มีมากวนใจนะครับมาเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์สังหารตอนที่ยังไม่ได้อัปเกรดปืน ก็เป็นกระแสลมที่รวมกันนะครับผมแล้วก็กำจัดไป
Take that!
โอเคประมาณนี้นะครับตัวปืนก็มีแสงระยิบระยับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมพอกดดูปืนแบบนี้เอฟเฟกต์มันหายนะทุกคนบอกก่อนผมก็เลยไม่ได้กดนะครับ
Contact with enemy.
โอเคต่อไป
Enemy.
อีก2 kill ครับเอฟเฟกต์ไม่มีเพิ่มนะครับถ้าไม่ได้อัปเกรด
Feel the lacerating wind cutting you to ribbons.
โอ้พูดเยอะจริง <laughs> แล้วก็นี่ครับ4 kill นะครับพอ4
Targets in sight.
kill เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีกระแสลมที่เพิ่มอยู่ในปืนนะครับต้องพูดว่ากระแสลมผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับคือมันเป็นกระแสที่ไหลเวียนอยู่ในตัวปืนนะทุกคนเหมือนพลังงานอะไรบางอย่างนะครับโอเค นี่ครับ ต่อไปก็ 6 kill นะครับผม
Our wings make a furious cyclone.
6 kill โหเยอะมากแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีถึง8นะครับผมเนี่ยพอกดมันหายอะเลยไม่อยากกด <laughs> โอเคต่อไปครับ
Contact with
8 kill
Flying high!
โอ้โห8 kill นี่ยิ่งเยอะแล้วใหญ่อะแบบขาวโจ๊ะตัวปืนแบบแทบจะไม่เห็นรายละเอียดแล้วนะครับมองตัวปืนเนี่ย
Targets in sight.
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตนี้นะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปดูเซตที่แต่งเต็มแล้วกันนะครับผมปะมาครับอันนี้คือแต่งเต็มฮะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จโอ้โหดูดิ ไอ้ตรงเมื่อกี้มันจะเป็นเข้มๆหน่อยนะครับตรงปีกนะแต่ตอนนี้คือมันเรืองแสงนะครับผมทุกคน รายละเอียดนะ การดูอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ผมแต่ว่า
Look out, world. We're just getting started.
มันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับมาเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์คิวแรกครับ โอเคก็เป็นการรวมของลมเหมือนเดิมนะครับ2 คิวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า3คิวเนี่ยจะเปลี่ยนแล้วนะครับ
Take that!
เดี๋ยวตอนนี้2คิวนะครับตัวปืนก็แสงเพิ่มนิดหน่อยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยไม่ได้แตกต่างนะครับนี่ครับพอ3คิวเนี่ยก็จะเป็นลมหมุนเข้าหาแบบกระสุนวงจักรอะ ประมาณนี้นะครับ
Feel the lacerating wind cutting you to ribbons.
ตัวปืน 4 คิวครับก็คล้ายเดิมเลยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
Enemy in sight.
แล้วถ้า reload กระสุนนะครับ reload กระสุนเท่นะเนี่ย โอ้โห
Targets in sight.
โอเค5คิวปึ้ง ประมาณนี้นะครับตั้งแต่5คิวไปเนี่ยจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผม
Never underestimate the power of wind.
ก็จะ เป็น ลมหมุนแบบนี้แล้วก็จะ มีนกบินออก
From the gentlest wind to the strongest gale.
มานะครับ นี่ครับตัวปืนก็อัปเกรดมาแล้วประมาณนี้เลยนะครับผมแสงสีก็คล้ายเดิมเมื่อกี้นะครับแต่ว่ารายละเอียดมันอยู่ตรงที่อะไรมันแปะๆสีแดงๆอยู่ตรงนี้อาจจะดูยากนะทุกคนก็ลองดูเซตแรกเมื่อกี้แล้วกลับมาดูเซตที่2ซ้ำๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ยังเก็บรายละเอียดมันนี่ก็
Enemy contact.
ยังงงอ่ะทุกคนมันดูครั้งแรกไง
Contact with enemy.
I will take care of it.
นี่ครับ แต่พอกดดูตัวปืนเนี่ยเซ็งมากนะครับ
Targets in sight.
อ๋อสี ไม่ใช่สีแดงนี่หว่า <laughs> โอเคมันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะเพราะว่าพอกดดูปืนอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์ที่เราอัปเกรดมามันจะหายไปนะครับเนี่ยเห็นปะ ก็อาจจะไม่แตก ต่างจากคนที่ไม่ได้อัปเกรดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนเห็นได้ชัดเนี่ยคือมันบอกกระสุนนะครับ
Enemy in sight.
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันบอกกระสุนแบบนี้ได้ยังไงนะครับเห็นว่าอยู่ตรงเนี้ย บอกกระสุน เฉย
Targets in sight.
ประมาณนี้เลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปพักผ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุยกันต่อนะครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนจริงๆจบคลิปนี้ยังไม่จบนะแต่ว่าผมเนี่ยจะไปหลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัดต่อแล้วก็ไปเล่นในแรงกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับปืนนี้นะครับโอเคก็ใครมาดูถึงตอนนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วผมจะว้าไปพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเคครับผมมาเจอกันแล้ว <laughs> แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับผมโหแก้ปัญหาวันนี้แบบโอ้โหคลิปนี้ต้องบอกว่าปัญหาเยอะจริงๆนะครับขออภัยมากนะทุกคนในตอนนี้เนี่ยผมก็มาทำการ cast ในโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับโปรแกรมตัดต่อก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับแต่โปรแกรมตัดต่อมันใช้ไม่ได้ ตอนนี้ก็มาทำในโน้ตบุ๊กก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้คือเอาแค่อัดในมือถือเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนขออภัยถ้าหากว่าคลิปเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับเดี๋ยวขอของที่ผมสั่งมามันมาถึงก่อนแล้วกันวันนี้ก็ sample กันก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนครับขออภัยจริงๆนะ มาครับ โอเค ตอนนี้ผมก็แต่งปืน CX-9 เนี่ยเป็นในสไตล์การเล่นแบบว่ายิงไกลนะครับซึ่ง <laughs> ไม่ชินปุ่มว่ะโอ้ปรับปุ่มยังไม่เต็มร้อยนะครับเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ปรับ UI ยังไม่ค่อยตรงนะทุกคนขอแพงจริง โอเค แต่จริงแล้วปืนแบบว่าเล่นยากเหมือนกันนะครับโอ้โหดูดิตัวกระตุกทีนี่คือแบบสู้ยากมากๆนะไปครับ แต่งไกลแล้วมันจะช่วยได้หรือเปล่าอุ้ยโอ้
Let's do this, you and me.
มองไม่ชัดเมื่อกี้
Our wings
เพื่อนนึกว่าเพื่อนจะไปต่อ
furious cyclone.
หยุดเฉยฮะโอเคได้อยู่
And
ขอสักตัวได้ไหมโอ้มันนอนว่ะทุกคน step นี้ได้ step นี้ยังใช้ได้ฮะเดินไปต่อครับถือว่าเดือดเหมือนกันนะเป็นโหมด hardpoint นะครับผมและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ re-rank เลยนะครับก็มีเรื่องของคนที่อยู่ rank สูงๆเนี่ยเขาก็ตกมาอยู่กัน master อะไรแบบนี้แหละทุกคนแต่ว่าใครตอนนี้ที่แบบรีบไต่ไปก็นั่นแหละครับผม
Teach them a lesson.
<laughs> ผมไม่มีเวลาไต่จริงโอ้ยสไลด์เฉยว่ะเฮ้ยปืนผมมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอยิงเสร็จปุ๊บนี่เขายังสไลด์ได้อีกเหรอ เอาเรื่องว่ะโอ้ไม่ตายว่ะทุกคน โอ้
In the blink of an eye.
ปืนอย่างเบาอ่ะ คือเพิ่มระยะมาไม่ได้เพิ่มความแรงของ
From the gentlest wind to the strongest gale.
ปืนนะครับเพียงแต่ว่ามันยิงไกลแล้วมันดีขึ้นแค่นั้นเองนะ โอเควันนี้ก็ถือว่ามาดู skin แล้วกันนะครับ คลิปนี้ใช้ระยะเวลา2วันเลยทีเดียว โอเค มาฮะเอ้ย หูเห็นนะยิงไปโคตรเยอะอะ
How are you feeling now?
ยิงไปเยอะจริงฮะ
I am ready
สำหรับปืนนี้
now.
โอ้ถ้าบอกว่าผมซื้อ skin มาแล้วผมได้ใช้ไหมช่วงนี้ผมบอกเลยว่า ผมยังไม่ค่อยได้เล่นหรอก CX-9 นะครับ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ความแรงนี่มันยังสู้ SMG ทั่วไปยังไม่ได้เลยนะครับไปเพื่อนขอเดือดๆขอเดือดๆขอแบบตึงๆอยู่ไหนวะเนี่ย
Almost ready.
ผมมันน่าจะเข้าข้างหน้าว่ะ
With enemy!
โอ้โหขอหลบก่อน ละกัน
I will take care of it.
ใจเย็นๆเพื่อนเลิฟ โอเค เสียงข้างหลังเฮ้ยชัดเลยเฮ้ยมีตัวหนึ่ง โอเคฮะโหถือว่าวางเป้าได้ง่ายมากๆนะครับผมสำหรับ skin นี้แล้วก็สไลด์มาขอปาดอีกทีหนึ่งละกัน โอเคเฮ้ย ชัดเจน เมื่อกี้นี่แบบเหลือบเห็นหางตาเลยนะฮะ เกือบไปละผม แต่สำหรับ skin นี้เนี่ยเสียงพูดนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงพูดจากตัวละครหรือว่าจาก skin นะครับ คือมันพูดค่อนข้างดังมากๆเลยนะ เฮ้ยขอหน่อยกระสุนหมด ระเบิด2ลูกฮะเอ้ย เกือบไปละเอ้ยฟรีไปดิ เฮ้ย ฟรีไปดิ ขอหน่อยแล้วกันทุกคนเพราะว่าต้องเต็มที่หน่อยแรงมันตึงฮะ เน้นๆขออีกสักตัวได้ปะล่ะผมไม่อยากจะฟันต่อแล้วว่าผม โอเค อยากใช้ปืนมากกว่านะครับเมื่อวานไปซ้อมเล่นมานะครับก็
Good pick.
สวยจริงๆครับคนขอใช้เพียบเลยฮะสำหรับเจ้า
Let's go.
skin CX-9 นะทุกคน โอเค ไปครับ
Good pick. Let's go.
เฮ้ยตายไปเลยดีกว่าโอเคถือว่าตอดไปแล้วกันแต่มันเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีนะครับยิงในระยะไกลแบบนั้นถึงแม้ว่ามันจะแต่งมาแล้วก็ตาม <laughs> ผมคิดว่าระยะที่ดีที่สุดของปืนนี้คือระยะกลางนะครับระยะใกล้ก็ยังเบาอีกนะโอ้ลำบากใจจริงๆในการใช้นะครับเฮ้ยเสียงข้างบน หรือว่าลงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มาดิสไลด์จุ๊บแบบเนียนๆไปเฮ้ย เสียดายอย่างเดียวนะครับคืออัดเกมในมือถือเนี่ยทำไมมันแบบปรับ frame rate ไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจจริงอัดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย frame rate ก็จะเหลืออยู่30อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
I am ready.
คือพอตอนอยู่ในมือถือนะ
Now.
frame rate มันก็อยู่ 59-60 อ่ะยังอยู่ได้นะครับแต่พอ port ลงมาในคอมเนี่ยเหลือ30ว่ะทุกคน ผมก็แปลกใจจริงๆนะครับก็คลิปที่ทุกคนเห็นไปเนี่ยมันอาจจะไม่ smooth เท่าที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้แบบจริงๆนะครับคลิปมันอาจจะ drop ไปนิดนึงนะทุกคนขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวขอรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์ผมมาครบเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพช่องของเราดีขึ้นแน่นอนนะครับผม โอ้ยตัวกระตุกทีนี่แบบวางเป้าแทบจะไม่ตรงเลยทุกคนเกินไปเปล่าเฮ้ย โผล่มาได้ยังไงวะเนี่ ย
I will take care of it.
ข้างบนวะ โอ้ยยิงทะลุไม่ได้นี่ลำบากมากๆนะครับผม AR นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะยิงทะลุได้บ้างนะครับแต่พอมาเป็น SMG นี่ยิงสู้กับคนที่มันมีกำบังหลบเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วใหญ่คือเป็น SMG ไงแล้ว SMG มันแบบว่ายิง
Take care of it.
ไม่ทะลุด้วยนะครับพอโดนยิงสวนมาก็แบบตัวกระตุกนะทุกคนจริงๆก็ไม่อยากจะใช้นะเรื่องแบบ skill อะไรอย่างเงี้ย score streak นะครับแต่ว่าเพื่อนของเราค่อนข้างที่จะ kill กันโหดมากผมก็เลยขอใช้หน่อยแล้วกัน มาดิเข้าหัวไปดิ เอาดิสวนก็ไหวอะแล้วหลังยังไงเป็นตัวคงไม่น่าไหว โอ้โหแต้มเขาเอาเรื่องว่ะทุกคน ผมคิวเยอะก็จริงแต่ว่าแต้มไม่เท่าเขานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยจะเหยียบเยอะเหมือนเพื่อนของเราก็เป็นไปได้นะครับ แต่เรื่องความยิงเยอะแล้วก็นี่แหละครับเป้าหมายของเรา เฮ้ยขบวนอีกแล้ว อ้าวได้ไปรอบนี้โอ้โหผมไม่โดนยิงสวนโอ้ย เปิดก่อนแล้วโดนหลังมาคือผมไม่โดนยิงสวนนะยังไงผมก็สู้ไหวนะครับแต่พอผมโดนยิงสวนแล้วก็วางเป้าแทบจะไม่โดนฮะ เฮ้ย มาดิโอ้โห ผ่านจอแบบดิจิตอลเฮ้ย มาอีกไปนี่ก็จัดไปดิ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย38 คิวอ่ะผมอ่ะจะ40แล้วอ่ะทุกคนเวอร์ปะ ขอหน่อยแล้วกัน
Do this.
เอาดิเฮ้ย เอาดิโอ้ยโฟ15นี่แบบว่า ไหลจอนี่ลื่นปืนลื่นปืนบอกเลยลื่นปืนลื่นปืนบอกเลย โอ้ยได้สักตัวอย่างดีว่ะโผล่มา3เลยอะ เกินไป128แล้วครับผมทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Almost ready.
จัดไปแบบแจ่มๆไป ไม่ตาย
Phew.
ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมโอ้ยยิงทะลุไม่โดน เฮ้ย เอาดิ มีปะเปิดเกาะแล้วก็เอา อุ้ยยิงไม่โดนฮะ <laughs> อุ้ย hardpoint ที่แบบด่านใกล้ๆนี่โคตรเดือดเลยนะทุกคน
Good pick. Let's go.
เพื่อนเราวีโทเลยครับผมเรียบร้อย
Take care of you.
อย่างนี้ก็ชนะแบบชัวร์ๆข้างบนเสียงชัดเจน ข้างล่างข้างล่างมีใครอยู่ไหมเอ่ย เฮ้ย เบาจังวะโอ้ยกระสุนบอลโค
Teach them a lesson.
อายเลยช็อตนี้ไม่กอดโอ้โหแล้ว เขาใช้วีโทเมื่อกี้คิวไป49เลยครับผม มัวแต่ดูแต่ผมใช้ปืนล้วนนะครับบอกก่อนนะ อุ้ยโดนเฉย มาเลย เฮ้ยใครวะเนี่ย
You and me.
โอ้ยเกิดข้างหลังพอดี นี่เลยครับผมด่านใกล้จะเกิดกันแปลกๆหน่อยโอ้โหแต่ เยอะเกินไม่น่าจะทันแล้วหรือเปล่า149ไปแล้วเอาไงดีวะเพื่อนโอ้โหดูมันดักดีครับเฮ้ยแต่มันสวนได้นะถ้ามันแบบ เราทำอะไรกับจุดไม่ได้เลยอะไหวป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 ะ ไหวปะล่ะโอ้โหหลังแตกครับผมเฮ้ยแต่ว่าชนะเรียบร้อยครับ <laughs> โอเควันนี้ก็น่าจะมีแค่ตาเดียวนะครับผมทุกคนขออภัยจริงๆนะโอเคครับผมทุกคนครับก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยจะตัดคลิปไหวอยู่หรือเปล่านะครับกลัวว่าคลิปมันจะลงดึกถ้าคลิปลงดึกเนี่ยก็แปลว่าโน้ตบุ๊กของผมนี่มันเริ่มอืดแล้วนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้แบบถาโถมจะจัดเลยอย่างน้อยทุกคนกดไลค์มาคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมแค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย